ไม่ได้ตัดผมมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
หลายปีค่ะและก็ตัดเองค่ะ
เราก็ตัดเองด้วย
ตัดเองค่ะพอยาวมากก็ตัดนิดหน่อย
วันนี้ช่างใหญ่ได้เปลี่ยนทรงผมให้ลูกค้านะชื่อทรงสวิกกี้ลากไซส์4 นิ้วนะครับมาดู เทคนิคการออกแบบดีไซน์ของช่างใหญ่นะก็คือ ลูกค้าออเดอร์ว่าให้ตัดลากไซส์ยาวนะครับผมก็เลยนำตัวเหลือที่4 นิ้วแล้วก็ยกทุยเลยทุยกลางนะ แล้วก็ลูกค้าสั่งตัด จอนสั้นนะครับ ตรงนี้ด้านท้ายทอยเนี่ยผมมันบิดสะบัดนะ ช่างใหญ่ก็อะไร หนีบนะครับไม่ใดนะช่างใหญ่หนีบเลยหนีบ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 ให้มันอะไรให้มันตรงไว้ แล้วก็ค่อยดึงมาด้านข้างนะครับให้มันเป็นอะไรธรรมชาตินะ นี่นะครับ ผมคนเดียวนะครับเนี่ยคนเดียวดูดิ โอ้ไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นไปได้ยังไงนะครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับหลังจากตัดเสร็จแล้ว
รู้สึก ปลื้มใจค่ะที่ได้
ปลื้มใจ
เพราะว่าเท่าที่เคยตัดมาถ้าผมสั้นแล้วไม่กล้าตัดค่ะเพราะช่างส่วนมากหาจุดที่จบไม่ลงอะค่ะ
จบหมายความว่าตัดไม่เก่งตัดไม่ได้
คือไปไปมามาก็คือเหมือนคนแก่เลยพอปกติเมื่อ20 ปีที่แล้วเนาะโอ้โหไปตัด
ครับครับ
ไหนวะอาจารย์เสริมสวยสยามติดเลยอะ
ครับครับ
ไปเอ่ยชื่อ
นะครับก็ปกตินี่ตัดผมที่ไหนครับลูกค้า
คือว่า คือตัดเองค่ะก็เคยไปตัดที่ร้านนะคะคือเราเป็นช่างอะนะเขาตัดข้างสั้นหนึ่งข้างหนึ่งยาวก็เลยเลิกตัดเลยค่ะตัดเอง
ครับ คือตัดข้างสั้นยาวข้าง
ค่ะ
โอ้อารมณ์เสีย
ก็เลยแบบเออเลิกไปตัดเลยตัดเองก็แล้วกันเพราะอยู่เมืองนอกอะเนาะตัดเองก็แล้วกัน
เลิกไปตัดเลย ครับ ครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อละไมค่ะ
คุณละไมคุณละไมนี่มาจากประเทศอะไรครับ
ประเทศเยอรมันค่ะ
เยอรมันนะแล้วตัดผมกับช่างใหญ่1,000 บาทแพงไหม
โหดูสิคะอาจารย์ตัดช่างใหญ่ตัดเป็นไงคะ
ดูช่างใหญ่ตัด
งานหิน
โอ้
ถ้าตัดผม
เหนื่อยอยู่นะตัดเป็นชั่วโมง
งานหินงานหินค่ะ
ตัดเป็นชั่วโมงนะครับงานถือว่ายากมากนะ แต่ว่าช่างใหญ่ก็ถ้าลูกค้าพอใจมันก็จบนะ
ถ้าช่างไม่เก่งจริงตัดตรงนี้
ใช่
ไปไม่รอดหลายหลายรอบหลายช่างแล้วค่ะ
ไปไม่รอด หลายช่างแล้วนะครับ
หลายช่างไปไม่รอด
มีช่างที่ตายไปแล้วมีไหม ยังไม่มียังไม่มี
ตอน ไม่ค่ะ
ก็ขอบคุณนะที่ช่างที่เชื่อมั่นช่างใหญ่แล้วก็ พอใจในผลงานของช่างใหญ่นะเพราะใหญ่ก็ทำสุดฝีมือนะ ก็ทำให้ลูกค้ายิ้มออกจากร้านได้ก็ถือว่ารอดนะครับสำหรับนักเรียนช่าง ไปดูคลิปเต็มนะครับในช่อง YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะอันนี้ช่างใหญ่ให้ดูแบบ เบื้องหลังนะภาพเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวมีช่างใหญ่จะมาตัดต่อกับ before after นะก็คือให้ดูทั้งก่อนตัดหลังตัดนะครับแล้วก็เป็นคลิปสั้นนะเอาไปลงในคลิปเรียวของ Facebook นะครับแล้วก็แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับเพราะว่า วิดีโอที่อัปโหลดขึ้นกำเนิดซาลอนเนี่ยแฟนเพจเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะเกิน8 นาทีมันจะไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่างใหญ่ก็จะไปโฟกัสไปอัปโหลดวิดีโอ ลงใน YouTube ให้ดูกันแบบ เต็มๆนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ให้ทุกคนได้เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพนะเอาฝากแชร์ด้วย ชมแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะ อย่าดูเฉยๆฝากแชร์ด้วย วันนี้ขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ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  เอาไหว้สวยๆไหว้สวยๆไหว้สวยๆหน่อยพี่ไหว้สวยหน่อย ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย กุลสตรีไทย
ขอถ่ายรูปอาจารย์
จ้าจ้าจ้าเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่
FC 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 อยากจะถ่ายรูปมาเชิญเชิญเชิญ
ใช่
FC
เชิญ เอาขาไม่ดีเอานั่งก่อนไหมนั่งดีกว่า
ไม่เป็นไรยืนอาจารย์ดีกว่าค่ะ
เอายืนอีกเอาโอเคเอางั้นช่างใหญ่นั่งนะจะได้ตัวเท่ากัน
ค่ะขอบคุณมาก
นะครับ
แต่มาอาจารย์
FC อยากจะถ่ายรูปด้วย เอาให้เต็มที่ไปเลย
แม่บอกมองก็
เอายกนิ้วโป้ให้หน่อย FC รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใช่
รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
จ้า
พี่เช็คดูนะคะ แชร์
ต้อง
ได้อยู่ เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้อาจารย์ ลูกค้าจะได้มาดู